สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวกาฬสินธุ์ Channel เนาะค่ะมื้อนี้เราก็จะพามาตัดแต่งกิ่งต้นฝรั่งอายุสามเดือนนะคะว่าตัดแต่งกิ่งแบบใดกิ่งใดที่จะต้องตัดออกเนาะค่ะ ไปชมกันเลย ให้เราเลือกกิ่งที่มันบ่สมบูรณ์นะคะ ตัดทิ้งเลยบ่ต้องเสียดายเนาะกิ่งที่บ่สมบูรณ์ เนี่ยกิ่งเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ ตัดทิ้งเลย ให้เหลือไว้เฉพาะกิ่งที่มันสมบูรณ์ที่เราจะเก็บไว้นะคะ เนี่ยตัดทิ้งไปเลยค่ะ บ่ต้องเสียดาย ถ้าเราบ่ตัด อ่า ออกนะคะ มันก็จะไปแย่งอาหารของกิ่งที่มันสมบูรณ์แล้วเนาะค่ะ ฉะนั้นเราก็บ่ต้องเสียดายนะคะ กิ่ง กิ่งเล็กๆแบบนี้เนาะ นี่ตัด ตัดออกเลย ให้เก็บไว้เฉพาะกิ่งที่มันสมบูรณ์ แล้วก็ใบที่มันแก่ก็ตัดทิ้งไปเลยเนาะค่ะ เนี่ยใบ ใบ ใบ เนี่ยค่ะ ใบพวกแก่ๆตัดทิ้งไปเลย มันมาแย่งอาหารเนาะ กิ่งที่บ่สมบูรณ์แบบเนี้ยค่ะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เราจะเก็บไว้เฉพาะกิ่งที่มันสมบูรณ์เนาะ บ่ต้องเสียดาย เขาก็จะเก็บไว้เฉพาะกิ่งที่มันสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ เนี่ย มันสมบูรณ์ เนี่ย มันใหญ่ มันอวบ ใบมันใหญ่ มันหนา กิ่งที่ออกมาจากโคนต้นตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยมันสมบูรณ์แบบเนี้ย เขาจะเก็บไว้ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นกิ่งที่บ่สมบูรณ์นะคะ แบบเนี้ย เล็กๆแบบเนี้ย แห้งๆแบบเนี้ย คือให้ตัดทิ้งเลย จะได้บ่ต้องมาแย่งอาหารกิ่งอื่นเนาะค่ะ ตัดออกไปเลย บ่ต้องเสียดาย ถ้าเราเสียดายเนี่ย เราจะเฮ็ดให้ ต้นฝรั่งเรามันบ่งาม กิ่งที่อยู่ด้านล่างบริเวณโคนต้นแบบเนี้ย ให้ตัดออกไปเลยค่ะ เราต้องทำใจ เสียดายเราก็ต้องอดเอานะคะ ตัดออกไปเลยเพราะว่า มันจะเฮ็ดให้มีศัตรูพืชเนาะ พวกเชื้อรา พวกแมลงต่างๆ ขนาดเราก็จะตัดออก ใบที่มันแก่ก็ตัดออกไปนำ เนี่ยค่ะ กิ่งเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยคือตัดออกไปเลย เราจะเก็บไว้เฉพาะกิ่งที่เราต้องการจะเก็บไว้แค่นั้นเนาะค่ะ นะคะ ตัดออกไปเลยเนาะค่ะ บ่ต้องเสียดาย ถ้าเห็นลูกมันก็เก็บออกไปนำ บ่ต้องเสียดายนะคะ ทำใจเราต้องใจแข็ง ต้นที่อยู่ อ่า กิ่งที่อยู่โคนต้นให้ตัดทิ้งไปเลยค่ะ กิ่งที่ กิ่งเล็กๆน้อยๆตัดออกไปเลย เราจะบ่เก็บ แล้วก็ใบ ใบแก่ ตัดทิ้งเลยค่ะ มันมาแย่งสารอาหาร บ่เก็บไว้เนาะ ก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่เราจะมาปลูกอ่า เป็นสวนนะคะ เราได้ทดลอง ก็คือซื้อ ซื้อมาปลูกแบบทดลองก่อน ก็คือกิมจูนะสองต้น แล้วก็หงเป่าสือสามต้น เราจะปลูกก่อนที่เราจะลงมือปลูกจริงๆเนาะค่ะ ว่า พฤติกรรมของต้นไม้มันเป็นจั่งใด อันนี้เราก็จะศึกษาจากพฤติกรรมของต้นไม้ แล้วเราก็จะ อ่า เฮ็ดตามนั้นเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้อาจจะบ่แม่น เฮ็ดตามหลักวิชาการ เนาะ แต่ว่าเราก็เบิ่งจากพฤติกรรม เบิ่งจาก ลักษณะของต้นไม้ พอแล้วเราเฮ็ดแล้วมัน มันเป็นแบบใด มันดีขึ้นบ่ เนาะค่ะ โคนต้นตัดทิ้งไปเลย ค่ะ โคนต้นตัดทิ้งไปก่อน เราจะต้องตัดกิ่งเรื่อยๆเนาะ บ่แม่นว่าตัดที่ ที่ตัดครั้งเดียวแล้วจบเนาะค่ะ เราต้องคอยมาเบิ่ง คอยมาสังเกตต้นไม้ เราก็จะเก็บไว้ พวกนี้ คอยสังเกตเรื่อยๆ ต้น ต้นไม้มัน ต้นไม้มันก็คือคนเนาะค่ะ มันก็มีจิตใจ ถ้าเรามันมาคอยตรวจสอบ มาเบิ่งมาแยง มันก็รู้สึกว่า มันสวยขึ้น มันงามขึ้นกว่าเก่า เนี่ยค่ะ กิ่ง กิ่งน้อยๆแบบนี้ กิ่งที่บ่สมบูรณ์แบบนี้ นี่ แบบนี้ แบบนี้ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เก็บไว้เฉพาะกิ่ง กิ่งที่มันใหญ่ สมบูรณ์แบบนี้ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ บางกิ่งอะที่อยู่ข้างล่างสุดน่ะก็งามงาม เราก็ต้องทำใจ ตัดมันออกไป เพื่อว่าบ่ให้มี มีโรค บ่ให้มีเชื้อรา บ่ให้มีศัตรูพืช เราก็ต้อง ทำใจอะค่ะ เนี่ยตัดออกไปเลย ใบแก่ตัดออกไปเลย บ่ให้มันไปแย่งอาหาร ต้นกิ่งน้อยๆตัดออกไปเลย อันนี้คืออายุสามเดือนเนาะค่ะ เราแต่งกิ่ง ตัดออกไปเลยค่ะ เสียดายกะทำใจ เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ กิ่งมันจะสวยกว่านี้อีกเนาะ บ่ต้องเสียดายมัน เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์ทดลองแล้วเนาะค่ะ ทดลองกับต้นฝรั่งที่เราซื้อมา ทดลองก่อนหน้าเนี่ย เราได้ทด ทดลองแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่ง อ่า ต้นที่เราซื้อมาก่อนหน้านี้เนาะค่ะ ว่าเราตัดกิ่งไปแล้วมันเป็นแบบใด กิ่งที่บ่สมบูรณ์แบบนี้ ตัดทิ้งไปเลย ให้ ให้เหลือไว้เฉพาะกิ่งที่มันสมบูรณ์ เนี่ยต้นนี้เราก็มีการตัดแต่งกิ่งไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะค่ะ มันก็จะเหลือแต่กิ่งที่ใหญ่ๆแบบเนี้ยที่เราจะเก็บไว้เนาะค่ะ มีแต่กิ่งใหญ่ๆ คันกิ่งเล็กๆน้อยๆที่บ่สมบูรณ์มันก็จะบ่มีเนี่ยค่ะ บางเทื่อมันยาวออกมาเราก็ต้องทำใจตัด ไปตัดไปเรื่อยๆ เราจะต้องตัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ มันก็จะเหลือแต่กิ่งใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย ป้าแม่เขาเมียเถอะ ต้นนี้ค่ะ เรา เราได้ตัดไปแล้วเนาะ อันนี้มันก็จะเหลือ เนี่ย นี่ค่ะ ต้น ต้นนี้เราได้ตัดแต่งกิ่งไปแล้ว เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง เนี่ยค่ะ มันจะเหลือแต่เฉพาะกิ่งที่เราจะต้องการที่จะเก็บไว้ แต่มีแต่กิ่งที่มันสมบูรณ์นะคะ กิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะ จะบ่มี เนี่ย ต้นนี้ที่เราได้ซื้อมาก่อน ต้นนี้มีอายุเจ็ดเดือนแล้วค่ะ ซื้อมาแล้วเราก็ทดลองปลูก ทดลองปลูก ทด ทดลองดูแล เราก็เบิ่งพฤติกรรมของมัน อันนี้คือกิ่งที่เรามีการตัดกิ่งไปแล้ว จะเก็บไว้เฉพาะกิ่งที่มันใหญ่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราพาไปแตะตัด เดี๋ยวจะพาไปตัดต้นอื่นเบิ่งอีกแล้วค่ะ ต้นนี้ยังบ่ได้ตัดค่ะ ตัดไปเลย ข้างล่างตัดทิ้งไปเลย
เสียหญ้าบรรลุนเสียเขามาหาต้นมันเด้อ แม่มันลงมันสิ สิมาโน้มต้น เขามาทางใน
ตัดออกไปแบบนี้ ยังบ่สมบูรณ์ ตัดออกทิ้งไปเลยค่ะ เราตัดให้เบิ่งแบบจริงๆเนาะค่ะ ว่าเราเฮ็ดแบบนี้อีหลีนี่ เราเฮ็ดแบบนี้ของสวนเรา หรือคน ที่เพื่อนๆที่ อ่า ปลูก ปลูก ปลูกแล้ว แล้วก็ ประสบผลสำเร็จแล้ว อยากมีคำแนะนำแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วค่ะ อ่า มื้อนี้เราขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ